นี่เพลงอะไรเล่น อังกอร์ ทุกคนทุกคนทุกคนรักผมไหมครับ รักเท่าไหน ฮะ เท่าไหร่นะเฮ้ย อะไรนะ เท่าไหนเท่าโอ่ง ไม่รักเท่าตัวเลยนะ อะไรนะ โอ้ยไม่ขอเป็นหนี้ได้ไหมอ่ะถ้าเป็นหนี้เนี่ยถ้าไม่วันหนึ่งก็ต้องหมดไป เราเราไม่เอาเท่าไหนทั้งนั้นแหละ เราไม่ใช้หนี้ จะอยู่ได้อีกกี่ปีไม่ใช้หนี้นะ ไม่ใช้หนี้เขาเนี่ยนะ เราไม่เอาเท่าไหนหรอก เราเอาเท่าเดิม ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวานอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร ก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เธอให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญแค่บอกว่ายังรักกันต้องการแค่นี้ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม เอาเท่านี้แหละ รักกันเบาๆแต่ขอให้เหมือนเดิมตลอดไป ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักต้องชั่วนิรันดร์ รักฉันยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอบคุณครั
เราจะเหมือนเดิมกับดิวใช่ไหมคะ
บ
เราจะรักดิวเหมือนเดิมใช่ไหมคะ โอเค วันนี้นะคะเรามีของรางวัลให้น้องดิวเป็นการขอบคุณด้วยเอาผู้เชิญรางวัลค่ะ
อ้าว ผู้เชิญต้องเดินยังไงเชิญรางวัลเดินยังไงเชิญรางวัล
อ่า
อ่าชมเอ
นะคะ ที่รัก่ชายฝ่ายหญิงของดิฉันนะคะ
ย ชมเอ่ ยชมงามอารามแท้
ของไหม อ่ะ
มองแล้วตะลึงเลย
มันเออเป็นน่าจะเป็นของ
มันนี่คือมัน
อ่ะไม่ใช่
มันอ๋อ
ในกล่องนี้
อ่าในกล่องนี้
กล่องในกล่อง
ในกล่องนี้น่าจะเป็นเอ่อสิ่งที่มีค่าสำหรับดิวในวันนี้เพราะว่าเป็นของเขาเรียกอะไรนะเป็นการ์ดเป็นคำ
ครับ
เป็นการเป็นคำพูดจากใจของทุกคน
พูด จากใจของทุกคนที่วันนี้นะได้มาเขียนแล้วก็มอบให้กับดิวในวันนี้ด้วย
ใช่เพราะดิวคงลืมละ
ลืมอะไรพี่
เอาไปอ่านนะ
ดิวลืมลังเอาไปอ่านนะ
เป็นเอ่อการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ให้ดิวไปแกะอ่านอันน่ะเห็นไหมล่ะ
เออได้อะ
อันไหน
ธรรมดาจะที่ไหนล่ะเขียนแล้วไม่เขียนเลยมีประดิษฐ์ประดอยด้วยนะ
อันไหน มีประดิษฐ์ประดอยประดิษฐ์ประดอย
อันน่ะมีกบมีเกิบด้วยนะ
อ่ามีกบมีกบโหอันนี้พี่กบมาส่งมา
อ่า แน่นอนเลย
พี่พี่ว่ารับไปก่อนไหม
พี่ก็ถือให้ผมสิ
ผู้เชิญรางวัลไม่ได้พูดถึงรางวัลใช่ไหม
เฮ้ย เจ็ดเดี๋ยวก่อนนะเจนทแมนมากอ่ะ
ไอ้
ตาเนี่ย
ไม่ gentleman พี่ ถ้าเกิด gentleman ใช้กับผู้หญิงปะ แบบว่า gentleman เนี่ยใช้กับว่าเขาจะทำดีกับผู้หญิงปะ
เออเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะเอาไหม
เออเอาเอาเอาของเขาเอาเขาสั่งให้มา
เออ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  เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
อย่านะเดี๋ยวเปลี่ยนเพศนะ
เออเออ
เดี๋ยวกลับใจนะเอออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนายนายนายลองพูดแบบว่าเฮ้ยสวัสดีครับนายเอออย่างเงี้ยเออ
จะดีหรอ
อ่า
นี่ฉันฉันรู้สึกว่าฉันมางาน grand opening มาก
พิธีกรชายฝ่ายหญิงของดิฉันค่ะ
พี่ชายฝ่ายหญิงคืออะไรเนี่ย
นี่ฉันไม่ใช่เอกกี้
เออนะมอบการบ้านให้น้องดิวไปนะคะ
ครับ
ไปอ่านคืนนี้และคืนต่อๆไปนะคะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ เติมเต็มกำลังใจให้กับน้องดิวต่อไปนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วพวกเราก็จะเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าละค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ สุดท้ายของเอ่อค่ำคืนของคอนเสิร์ตมีดีนะคะ ในงาน D Festival ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณ backup ที่น่ารักขอบคุณคนทำ
ใช่
ใช่ครับ
เวที โอ้น่ารักมากเลย
เอ้ ขอบคุณทีมงาน
สามท่านรูปหล่อนะคะ
ทีมงาน
รูป
ครับ
ใช่
หล่อเดี๋ยวไปขอเบอร์ข้างหลัง
ผมก็ ผมขอผมขอด้วยผมขอด้วยผมขอขอบคุณด้วยต้องขอบคุณทุกๆคนที่มางานนี้นะครับผมขอบคุณขอบคุณ
อ่านะคะได้ค่ะ
ทีมงานจัดงานนะครับผมขอบคุณพี่อู๊ดขอบคุณพี่พี่ตา
อืม ยินดีจ้ะ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณ Action ขอบคุณ ผู้ที่ ข้ามน้ำข้ามทะเลจากกรุงเทพนะครับผมมา
โอ้
โอ
จัดงานให้เราทุกค้นในวันนี้ขอบคุณผู้ที่ฝ่าน้ำท่วมลุยเข้ามาดูกันถึงวันนี้นะครับผม
โอ้โหโอ้โห
ขอบคุณทุกคนขอบคุณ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 อย่างไม่มีวันหมดจริงๆขอบคุณมากๆครับ
โอเคขอบคุณดิวด้วยเนาะขอบคุณดิวด้ว้
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ได
ยมาสร้างความสุขให้เรา
นี่ขอบคุณต้องขอบคุณแม่ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มีคิวต้องร้องแต่มันไม่ออกมานะครับ
เออ
ขอบคุณพี่โจ้ด้วย
อ่า
ครับ
ขอบคุณ
พี่โจน่ารัก
ใช่ใช่
หลายๆคน
มากนะ
ใช่
เลยขอบคุณ
คะ
ขอบคุณโลกใบนี้ ที่ทำให้เรา
อ่ะเฮ้ยพี่อุ๊ดเรานั่งรอนะ
ได้อยู่ในโลกใบนี้
เออ
พอแล้วพี่มา
โอเค
นี่แหละเท่านี้แหละผมขอบคุณมากครับ
โอเค
โอเค
และก็นะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่มารถบัสนะคะ เดี๋ยวกันทยอยกันขึ้นไปข้างบนนะคะรถบัสจะออกประมาณสี่ทุ่มนะคะ
ใช่ ไม่เกินสี่ทุ่มนะครับเชิญข้างบน
ไม่เกินค่ะ ค่ะไม่มีการว่ายน้ำต่อนะคะ <laughs> คนอาจจะเลงว่าจะว่ายนงว่ายน้ำอะไรอย่าง
ที่กรุงเทพไว้ได้
อ่านะคะโอเคขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
จะต่อไหม
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ